สวัสดีมนุษย์โลกที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนพ้องชาวต่างประเทศ ชาวต่างดาว ต่างพิภพ ต่างอดีต ต่างเวรต่างกรรมต่างวาระทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกครั้งในช่องยิปซีสถานแมจิก วันนี้ก็จะมาเปิดไพ่ดูสถานการณ์ เปิดแผนที่ นำทางของท่านนะครับ คนที่เกิดวันจันทร์ประจำวันที่สองตุลาคม ถึงวันที่แปดตุลาคมนะครับ อ่า เป็นยังไงครับ มาชม สีผ้านี่แรดจริงๆเลย ยอมรับต้องยอมรับว่ามันแรดมาก <laughs> เริ่มหยิบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ ครบครับ อ่ะ ชมครับ ใบที่หนึ่งได้สี่เหรียญนะครับ เป็นเหรียญก็ จะว่าไปสี่เหรียญก็กลางๆครับ การเงินมันถึงกับ ไม่ได้แย่อะไรครับ มันตึงๆนะครับ มันต้อง กระมิดกระเมียนใช้มากครับ เป็นผมมาถลุงเลยครับ ผมไม่กระมิดกระเมียนครับ อ่ากระเมียนใช้ไปที่สอง สองไม้เท้านะครับ หมายถึงการงาน การงานเป็นยังไง สองไม้เท้ายังดีอยู่นะครับ ใบที่สามเป็นเก้าถ้วยนะครับ เก้าถ้วย ไพ่รักซ้อน สามเหรียญ อ่ะ มีเหรียญเนี้ยเป็นด้านบวกนะครับ ก็ยังระทมทุกข์ เศร้าหมองอยู่ เรื่องความรัก อ่า เรื่องการงานเนี่ยก็บอกมาชัดว่าเบื่อ กูเบื่อ โอ้ย กูโคตรเซ็ง The Emperor สี่ไม้เท้า แล้วก็ Queen ถ้วยนะครับ มีไพ่ใหญ่ก็คือ The Emperor นะครับ ดูจากภาพรวมนะครับ ดูจากภาพรวมนะครับ น่าจะเรื่องการงานเป็นหลักนะครับ จิตใจเนี่ยเรื่องการงานเป็นหลัก คือเบื่อ เบื่อแต่ไม่รู้จะไปทำอะไร เบื่อแล้วถ้าไม่ทำมึงจะทำอะไร มึงจะทำมาหากินอะไร ตอบตัวเองไม่ได้ <laughs> หาไม่ได้ บางทีมันก็เบื่อ ถ้าไปแล้วแม่งมันไม่ดีเหมือนที่คิดอ่ะ เออทำไงอย่างเงี้ย แต่ความเป็นจริงแล้วคน ส่วนใหญ่อะนะครับ มนุษย์ส่วนใหญ่หรือคนส่วนใหญ่บนโลกนี้ก็ค่อย ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง หรือไม่ชอบการปรับตัวนะครับ ไม่ชอบนะครับ การปรับตัว เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า กูต้องทำอะไรใหม่ๆที่มันไม่คุ้นไม่ชินอ่ะ เออ จริงๆก็แค่นี้ครับ แค่ แค่ความไม่คุ้นไม่ชิน แค่ความไม่ชอบครับ แต่นี้เราคิดในมุมกลับนะครับ คิดในมุมกลับอีกเรื่องหนึ่งอีกด้านหนึ่ง สมมติว่าคุณขับรถไม่เป็น แต่คุณต้องหัดขับรถอ่ะ เพราะ เพราะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณมีเงินจะซื้อรถ คุณอยากจะเท่ คุณอยากจะสะดวกสบายด้วยการไปซื้อรถ คือคุณก็ต้องปรับตัว คุณก็ต้อง ต้องหัดขับอ่ะ ต้องหัดขับ แล้วการหัดขับอ่ะ มันก็ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันไม่ใช่เรื่องยาก เพราะนั้นมันก็เหมือนกันอ่ะ มันไม่คุ้น อ่า ไม่คุ้น แต่อารมณ์ร่วมทางนี้มันดีมากกว่า คือกูได้รถแน่ๆ ถ้ากูขับเป็นกูก็จะมีรถสวยๆขับ กูก็ อ่า ได้ขับไปเท่ๆอะไรประมาณนี้ แต่ไอ้ด้านนี้คือต้องปรับตัวเรื่องการงาน โอ้โห เงินเดือนแม่งก็ไม่เยอะขึ้นเท่าไหร่เลย โอ้โห และงานนี่ก็ โอ้โห แบบนี้เนี่ย เนี่ยครับ มันเป็นเรื่องของอารมณ์นะครับ อารมณ์ อารมณ์ที่เป็นด้านบวกกับด้านลบ เห็นชัดเจนครับ แต่ทุกอย่างล้วนแล้วมันต้องปรับนะครับ ต้องปรับตัว จริงๆอ่ะ ถ้าเรามองให้ลึกๆจริงๆมันต้องปรับตัวแทบจะทุกเรื่อง แทบจะทุกวันนะ แทบจะทุกอาทิตย์แหละครับ ไม่มีอะไรที่มันเหมือนเดิมทุกวันหรอกครับ เอาแบบจริงๆนะ แต่ถ้าโดยส่วนใหญ่มันก็เหมือนเดิม ถ้าคุณทำงานประจำ คุณก็ จันทร์ถึงศุกร์ หรือไม่ก็จันทร์ถึงเสาร์ คุณก็ทำงานนะครับ วันอาทิตย์หรือวันเสาร์อาทิตย์ที่คุณหยุด อยู่ที่ว่าคุณจะทำอะไร แต่สุดท้ายแล้ว คุณก็มาล็อกเป้าหมายวันจันทร์จนถึงวันศุกร์หรือวันเสาร์นะครับ คน นะครับ หรือมนุษย์อะมักไม่เข้าใจ โอ้ย เด็กแว้น เด็กแว้นเยอะครับ คนหรือมนุษย์อะมักจะไม่เข้าใจ เมื่อไม่เข้าใจแล้วก็จะกลัว แล้วก็ต่อต้าน มนุษย์มักกลัวสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจ คนก็เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็แค่คำไม่เข้าใจ ไพ่บอกให้เรารักตัวเองไว้ก่อนนะครับ รักตัวเองไว้ก่อนนั่นคือ ไม่หาความทุกข์ ไม่หาความเครียด ไม่หาความกลุ้มมาใส่ตัวนะครับ สี่เหรียญหมายถึงว่าเก็บ ประหยัด มัธยัสถ์อดออม ตนีทีเหนียวได้หมดนะครับ แต่มาสามเหรียญเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นงานประจำรายได้ที่คุณได้หลักอยู่แล้วจากสองไม้เท้า การงานเป็นอาชีพ นำเข้าส่งออก อาชีพทางเกี่ยวกับ ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวกับ อะไรอ่ะ เลขานุการ ร่วมหุ้น ร่วม ปรึกษา ร่วมลงมือเนี่ยคือทุกไอ้ลูกโลกนี่ก็ถืออยู่เนี่ย มันคือ ต่างประเทศ ก็คือการนำเข้าส่งออก ซึ่งก็มีไพ่นำเข้าไพ่ต่างประเทศชัดเจนอยู่คือ The Emperor นะครับ ทีนี้การงานอ่ะเก้าไม้เท้าเบื่อห้าไม้เท้าหัวเน่า <laughs> สี่ไม้เท้ามั่นคง ผมประเมินได้ว่าการงานที่ทำอยู่มันมั่นคง แต่มันน่าเบื่อนะเบื่อเพราะว่า เนี่ยเราเบื่อเป็นทุนเดิมและอีกอย่างหนึ่งเหมือนเราเล่นไม่เข้ากับพวกอ่ะ <laughs> เล่นเล่นเพี้ยนอยู่คนเดียวในวงเนี่ยเฮ้ยมึงต้องปรับตัวเว้ยถ้ามึงไม่ปรับตัวมึงต้องต้องหยุดไปก่อนแล้วไปซ้อมไปทำอะไรมันเนี่ยครับบางทีมันก็ไม่ใช่ความผิดของเราหรอกครับเราคิดอะไรที่แบบว่า แม่งล้ำมันล้ำมันล้ำ <laughs> เราตาชาวบ้านเขาเกินไปชาวบ้านชาวเมืองอ้าว เฮ้ยคิดล้ำหน้าขนาดนั้นเขาตามไม่ทันเขาก็ว่าเขาก็ ไม่อยากเขาเอากลุ่มมาร่วมกลุ่มร่วมทีมครับไม่ได้แปลว่าแย่เลยไม่ใช่เลยนะครับห้าไม้เท้าเนี่ยไม่ได้ถูกลุมตีนี่ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเหมือน คือถูกลุมไม่ชอบถือถูกเพื่อนบอยคอตช่างแม่งเถอะมันเป็นปัญหาของมันไม่ใช่ปัญหาของเรา เราก็ต้องใช้ชีวิตของเราเขาก็ต้องใช้ชีวิตของเขา และคนทุกคนก็ต้องเพื่ออะไรครับเพื่อให้ตัวเองมีความสุขอ่ะกินดีอยู่ดีมีอยู่แค่นั้นเอง ทุกคนมนุษย์บนโลกต้องการแค่กินดีอยู่ดีเหลือกินเหลือใช้อืม แค่นั้นเองครับ แต่มักไม่เข้าใจคิดว่าความสุขกับความรวยเป็นเรื่องเดียวกันไม่ใช่ครับความสุขความรวย รวยมันสุขแต่กายนะครับ เราไปนึกดูดีๆนะครับสุขกายครับคุณอยากกินอยากใช้คุณอยากได้อยากเที่ยวอยากเป็นอยากมีอะไรคุณใช้เงินซื้อได้หมด เออแต่สุขทางใจคุณซื้อไม่ได้นะ คุณเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โตมโหฬารระดับประเทศ คนก็สาปแช่งคุณทุกวันที่คุณโกงมาคุณเบียดเบียนมาคุณเอาเปรียบคุณเอาเปรียบคนอื่นคุณไม่เสียภาษีคุณหลีกเลี่ยงคุณจะกินรวบ ทุกอย่างให้เป็นของคุณเองเขาจะมีความสุขตรงไหนครับเมื่อเขาถูกคนสาปแช่งหรือคุณคนคอยด่าอยู่ตลอดเวลาเวลาเวลาอย่างเงี้ยอืม อาจจะไม่สะทกสะเทือนก็ช่างแต่วันหนึ่งคุณก็ต้องตายตายก็รับกรรมอะครับ จะรับกรรมชาตินี้หรือชาติหน้าดีอะครับอืม ถูกไหมครับ ที่ผมบอกแบบนี้เพื่ออะไรครับเพื่อให้เราเข้าใจคำว่าความรวยไม่ได้แปลว่าความสุขหรือใครจะเชื่อแปลสุขผมก็ไม่ว่าอืมก็เป็นสิทธิ์ของท่านอ่านะครับ แต่ว่าสุขกายกับสุขใจอ่ะพิสูจน์มาแล้วผมเห็นมาแล้วพิสูจน์มาแล้วหลายครั้งหลายคน หลาย เหตุการณ์นะครับ มีบ้านอยู่มีข้าวกิน มีงานให้ทำ มีรายรับรายจ่ายที่ชัดเจนแน่นอนอยากกินได้กินอยากเที่ยวได้เที่ยว ถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงหรือว่าถ้าเจ็บป่วยแล้วก็มีเงินรักษาแค่นี้แค่นี้เองแค่นี้เองครับ ทีเนี้ย ตัวเองอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรอยากก้าวข้ามขึ้นอะไรครับ เราก็แค่ลงมือทำคิดแล้วก็ลงมือทำนะครับ นี่คือภาพรวมมันโดยมัน มันไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นหรือย่ำแย่หรอกครับการเงินมีสามเหรียญสี่เหรียญเนี่ยไม่นับเป็นเงินเยอะเงินน้อยหรอกครับแต่ว่าสามเหรียญเนี่ยมันเป็นเงินที่ เรียกว่ารายได้พิเศษรายได้เสริมหรือ การทำงานทำการอ่าสักอย่างหนึ่งเนี่ยสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นอะไรที่ เอกอุอะแบบ ชัดเจนมากกูถนัดอันเนี้ยอืมถ้าถนัดเนี้ยเอาเนี้ยใส่เข้าไปปล่อยของเข้าไปปล่อยของเข้าไปไปถูกถูกที่ถูกทางถูกเวลาเราได้เงินบางทีบางคนได้ได้ได้เป็นเป็นรายชั่วโมงบางคนอ่าได้เป็นรายวันบางคนได้เป็นเป็นต่อครั้งต่อ ต่อสัปดาห์อะไรได้หมดนะครับอ่ายกตัวอย่างยกตัวอย่าง พริตตี้อ่าโคโยตี้เออ แดนเซอร์อะไรพวกนี้ครับ ก็ชอบเต้นนะเป็นคนชอบเต้นนะเต้นแล้วมีความสุขเต้นแล้วได้งานละห้าพันหกพันอะไรประมาณแบบเนี้ย คือใช้ความสามารถเฉพาะตัวอันพิเศษที่เรามีอยู่งานประจำยังก็ยังถือว่ายังใช้ได้อยู่ยังไปได้อยู่นะครับมันแค่เบื่อเบื่ออยากอยากนะครับก้มหน้ารับความทุกข์เนี่ยมันไม่ได้ความทุกข์หรอกครับ Emperor มันขึ้นมาเป็นไพ่ใหญ่ใบเดียวเนี่ยนะครับ มีปัญหากับเจ้านายครับ มีปัญหาเจ้านายก็ตกงานแหละครับ พอเจ้านายมันมันคิดว่ามันใหญ่กว่าอยู่แล้วครับยังไงมันก็ ไม่ยอมให้คุณชนะมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้น มีปัญหา ก็หาวิธีกำจัดปัญหานั้นออกไปจากชีวิตเพราะการมีปัญหาชีวิตมันทำให้ชีวิต ไม่ราบรื่นเดินไม่สะดวกไม่สบายเพราะฉะนั้นก็แค่เอาปัญหาออกจากชีวิตไปซะจะได้เดินสะดวกเดินสบายอ่ะ ง่ายนะครับเรื่องความอ่าเรื่องการงานนะครับ มันขึ้นอยู่กับคุณทำงานอะไรแค่นั้นเองนะครับ กิจการมั่นคงดีอยู่แต่ว่าโดดเด่นนะคืองานต่างชาติต่างต่างชาติงานที่เกี่ยวกับนำเข้าส่งออกงานต่างชาตินะครับโดดเด่นนะครับการงาน เบื่องานนะมันเบื่อผมก็เบื่อ วันจันทร์นี่เป็นเป็นอะไรที่โคตรน่าเบื่อ แบบอยากตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วก็ถึงที่ทำงานเลยไม่ต้องไม่ต้องเดินทางได้ไหมแบบวาร์ปไปเลยแวบไปเลยอย่างเงี้ย เลิกงานก็แวบถึงบ้านเลยอย่างเงี้ย ก็อยากเป็นทั้งนั้นแหละครับแต่ทุกคนหนีไม่ได้ครับมันเป็นเรื่องปกติที่ต้องฝ่าฟันการจราจรที่ รถติดการจราจรรถเยอะเต็มถนนนี่มันไม่ใช่ เรื่องแปลกไปแล้วนะครับขอให้คุณเข้าใจใหม่นะครับว่าไอ้รถติดรถไม่เดินทางรถมันชอบจอดดูไฟแดงกันเนี่ยมันเป็นภัยธรรมชาติของคนกรุงเทพไปแล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย นะครับ คุณออกตามเวลาของคุณนึกคุณจะออกถ้าคุณลงออกสายหน่อยรถมันเยอะมันก็รถจำนวนเยอะอะ ถนนยังเท่าเดิมแต่รถมันเยอะอะยิ่งสร้างถนนรถยิ่งเยอะอะคุณคิดดู มันจะไม่ติดได้ไงมันก็ต้องติดเออ ถูกไหมครับอืม ถ้าคุณออกมาวันจันทร์เนี่ยออกมาสักเจ็ดโมงจะไปทำงานเขาแปดโมงเจ็ดโมงคุณเริ่มออกจากบ้านแล้วถนนโล่งตลอดแบบโอ้โห เคยใช้เวลาสามชั่วโมงนี่ใช้เวลาไม่ถึงสี่สิบนาทีแล้วถึงเลยอย่างเงี้ย คุณจะรู้สึกยังไงถามหน่อยดิคุณจะรู้สึกยังไงมีคุณอยู่คันหนึ่งแล้วก็มีเพื่อนร่วมทางอยู่ไม่ถึงสิบคันสวนกันไปวิ่งตามกันไปวิ่งตามกันมาซึ่งมันไม่หนาแน่นไม่แออัดเหมือนที่คุณเป็น ในเช้าวันจันทร์คุณจะรู้สึกยังไง ประหลาดคุณจะรู้สึกประหลาด แน่ๆนะครับ ไม่รู้จักพอครับ ไม่รู้จักสมดุลเออไม่ได้ว่านะ ไม่ได้ว่า แต่เปรียบเทียบให้ฟังคนส่วนใหญ่ไม่รู้จักคำว่าพอ พอดี ไม่รู้จักคำว่าพอดี ไม่รู้จักคำว่าเพียงพอ อืม ไม่รู้จักคำว่าสมดุล ก็หาสมดุลซะ การงานการเงินไม่ใช่ปัญหาความรักเหรอความรักมีไพ่รักซ้อน มีไพ่ห้าถ้วยทนทนอยู่ก้ำกลืนฝืนทน ไม่ค่อยจะตีกัน ไม่ค่อยคุยกันนะดิ ควีนถ้วยเป็นฝ่ายที่ เก็บความรู้สึกไว้เก้าถ้วยมันไพ่รักซ้อนนี่ แก้มันไม่ได้ก็แก้ที่เรา จริงๆเป็นแค่นั้นครับ ผมมีแฟนถ้ารู้ว่าแฟนเริ่มจะนอกลู่นอกทางผมถามเลยอืมผมถามเลย อืมคุยเฉยๆ จะเลิกคุยหรือจะคุยต่อ ก็คุยเฉยๆอะไม่ได้มีอะไรเฮ้ยตอบให้ตรงคำถามจะเลิกจะเลิกคุยหรือจะคุยกับเขาต่อ ก็เขาโทรมาคุยเอองั้นก็เราก็จบความสัมพันธ์กันตรงนี้ อ้าวทำไมใจมึงไปแล้วใจมึงไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มึงเปิดใจรับคนใหม่อย่าบอกนะไม่รู้ว่าเขาโทรมาคุยด้วยอะ ว่าเขามาโทรมาคุยเฉยๆอย่าพูดนะไม่รู้อะ อย่าโกหกตัวเองนะรู้อยู่แล้วครับไอ้การคุยเฉยๆมันก็คือจุดเริ่มต้นที่เขามาจีบเขามาชอบเขาหวังจะไอ้จะบะเฮอะไรกันของเราอยู่แล้วเพราะถ้ามีแฟนอยู่แล้วอ่ะ ถ้าเป็นผมผมทำอย่างนี้เลยผมตัดใจถึงจะรักถึงจะรู้สึกเสียดายก็ต้องยอมยอมเจ็บยอมเจ็บไปเลยแบบว่าเป็นแผลสดไปเลยเอาทิงเจอราดใส่ยาเย็บสดไปเลยมันได้เจ็บ สุดๆแล้วมันจะได้หายเร็วๆนะครับ เมื่อคุณมีปัญหาคุณต้องต้องจัดการกับปัญหาอย่าปล่อยอย่างนิ่งอย่างเงียบคุณจะต้องอมทุกข์ทำไมคุณจะต้องเป็นฝ่ายอภัพเป็นคุณจะต้องเป็นฝ่ายยอมรับอ่ะคุณจะยอมรับไปทำไมอ่ะครับ มันไม่ได้ดีต่อสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องความรัก ก็ชัดเจนไปเลยครับคุณจะเลือกที่จะอมทุกข์หรือเลือกที่จะเริ่มต้น คิดการใหญ่ ผมก็บอกหลายครั้งว่าการมีคู่ การมีแฟนมันก็ได้แค่แฟนการมีคู่ก็ได้แค่คู่แต่ อ่าผมคุยกับ คนที่มีปัญหาความรักเนี่ยพอเขาเลิกเบื่อเขาพอเขาเบื่อไปเขาไม่มีแฟนใหม่เสือกมานั่งร้องไห้กับผมผมก็บอกว่า ถ้าสมมุติว่าเขากลับมา ไอ้น้องเขากลับมาเนี่ย มึงมึงคิดว่า จะหยุดแค่คนนี้ต่อไปเลยใช่ไหมสร้างครอบครัวมีลูกมีเต้าสร้างครอบครัวทำมาหากินช่วยกันคิดไหมว่าจะหยุดแค่ตรงนี้อายุมันไม่ถึงสามสิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยอ่ะคิดจะหยุดไหม ไม่อ่ะ คงไม่อ่ะถ้าไม่งั้นก็ไม่ต้องเสียเวลารอหรือไม่ต้องเสียเวลาไป นั่งเสียอกเสียใจหรอกก็ถูกต้องแล้ว ทิ้งเขาเขาก็เจ็บแต่เนี้ยถึงเวลาเขามีใหม่ปุ๊บมึงก็ต้องเจ็บมันเป็นกฎธรรมชาติยอมรับซะดีๆตราบใดที่คุณยังไม่หาคู่ชีวิตที่คุณเจอคนนี้แล้วกูหยุดแล้วกูไม่ไปไหนแล้วคนนี้ใช่เลยคนนี้แหละกูหยุดแล้ว คุณจะไม่มีทางเจอคู่ชีวิตที่แท้จริงแล้วที่สำคัญนะครับ คนจะสำเร็จทั้งโลกเนี่ย ผมดูมาทุกคนมีคู่บารมีทั้งนั้นเพราะฉะนั้นความรักอ่ะคุณคบกับใครคุณมีชีวิต อยู่กับใครแล้วคุณมีความสุขอ่ะชีวิตมันดีขึ้นเจริญขึ้นอันนั้นแหละครับ ใช่แล้วนะครับคุณไม่สามารถเอาผู้หญิงหรือผู้ชายมาเป็นเป็นเมียหรือเป็นผัวคุณได้ทั้ง ตลอดทุกคนทุกครั้งที่คุณอยากหรอก เพราะฉะนั้น <laughs> ยอมรับความจริงครับอ่ะเรื่องสุขภาพก็ ซึมเศร้าเว้าวอนเฮ้ย เก็บทุกข์เก็บปัญหาไว้อืม ไม่มีอะไรหรอกครับคอเลสเตอรอลอืมซึ่งเป็นโรคปกติกินกระเทียมเยอะๆครับกระเทียมดิบๆนะครับ ถ้า กินกินสดๆเนี่ยแหละ ถ้าคุณไม่อยากกินสดๆมันเหม็นหรือมันอะไรคุณก็ไปจับมันปั่นให้เหมือนที่ เอ็ม เค เขาทำอ่ะปั่นไปเลยอย่างนั้นน่ะแล้วก็ผสมข้าวผสมอะไรไปคอเลสเตอรอล ช่วยได้นะครับกระเทียมมาช่วยได้ลดได้แต่คุณไม่ใช่ตะบี้ตะบันกินหมูกระทะกินของมันๆไม่รู้จักน้ำมันลมนี่ น้ำอัดลมนี่ ตัวใช่เลยตัวเยอะเลย ขนมทงขนมไทยไม่มีความสุขผมก็ หมอก็บอกว่าเป็น เมื่อ ห้าปีที่แล้วเมื่อนั้นผมก็ไม่คุยกับหมอเรื่องนี้ผมก็ <laughs> ชีวิตผมก็ปกติดี หมอชอบห้ามของอร่อยของอร่อยชอบมีปัญหาของอร่อยเป็นอะไรที่เสียสุขภาพตลอดไม่เข้าใจทำไมชีวจิต ทำไม อาหารเจทำไม ไอ้พวกนี้มันมังสวิรัติเป็นทำไมไม่ มันไม่แย่มั้งวะ <laughs> โอ้ยบ่นไปก็เท่านั้นอ่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมรับฟังถึงนี้ให้คิดการใหญ่ เพื่อทุกอย่างมันจะได้เล็ก ขอขอบคุณที่ชมมาถึงนาทีนี้นะครับหวังว่าทุกท่านคงได้อะไรแนวคิดอะไรดีจิตวิทยาหรือ แนวทางในการดำรงชีวิตในการที่จะ ใช้ชีวิตต่อนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย แสดงความคิดเห็นมานะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ชาติไหนประเทศไหนเป็นคนที่ไหนคนอะไร จริงๆมันก็เป็นคนทุกที่แหละไม่ได้เป็นเฉพาะอยู่ในประเทศไทย คนไม่ว่าเชื้อชาติไหนเผ่าพันธุ์ไหนผมอยากรู้จักครับผมอยากคุยด้วยผมขอร้องผมไหว้ <laughs> ผมไหว้แล้วเนี่ยผมอยากคุยด้วยนะครับทักทายกันมาด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามไปด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความสมปรารถนาในสิ่งต้องการสุขภาพร่างกายแข็งแรงพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ